สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าซ่องลงคู่สู่บทถอยพี่น้องกันมาพบพาพ่อกันกะโดนเติบแต่ที่บุรีน,นั่นนะแต่รถมันสันมันจะสันในเด้อพี่น้องด้อเพราะว่าขับรถด,ด้วยสิพาพี่น้องไปเบิง่งโตแคริบูพี่น้องโตขกวางหิมมาเห็นกวางหิมะาเข้ามาหลายพอริมอนี้มันเห็นตะเวนด้วยเห็นตะเวนโดลลนแล้วในพอริตตะเวนขึ้นล้ ดีๆบรรยากาศดีๆกาดดีกขเลยมีตัวแคร์บูร์เลยพาไปน้องไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งน้องกันไหมน้องไปกำลังกำลังไปเบิ่งอาจจะมีเห็นควันนะเห็นควันออกหลายมันในละไปนอง ูหลาย,ลาย,ยเลยปนอ,อสิเห็นปะหลายหลายขนาดอเอ่ตะเวนขึ้น กินยามาหากินยาอยู่แถวนี้นอนก็มีตัวนอนก็มีพี่น้อกลุกเบิ่งละลุกเบิ่งล่ะไปนกเบิ่งอย่างนั้นแป๊บเดียวเอ๊ะไปเห็นปะสู้ไหมเบิ่งนี่นอนนอนเริ่มลุกแล้วเห็นเห่าว่าเริ่มลุกแล้ว หลายเป็นฝูงอยู่นะเดี๋ยวด้วยมัทสิสันเนี่ยพอาะไ,ไ้ซูมกล้องใช่ปะกวางฮิมะมาเป็นฝูงเลยหลายตัวนี่คือกวาง ควางหิมะพี่น้องนี่เดี๋ยวจะเอากระจกลงเอากระจกลงนี่นี่กวาดกินหยาอ่าเบิ่งมันกวาดกินหยาพี่น้องมันอยู่หิมะม,มันปกคลุมปกคลุมมันนั่นหลาย กนี้ยืนย่าวบ่งตัวจะจอมอดึดตรงนี่ตัวหนึ่งนอนยนอืนนี่คือกวางฮิมะพี่น้องกวางแคร์บู ลายโตข,ข้างขางซ้ายขางขวาอันนี้อาให้เบิงนะ้งแต่ข้างขางซ้ายอันนี้โตนอนหนาพี่น้องพวกนี้ขวางพวกนี้มันทนกับความหนาวโอ้จะลายตาทีหนึ่งด้มันทนกับความหนาวอากาศหนาวๆน,นี่มันก็อยู่ไรสบายนะ ขอขอภัยมือมือมือสั่นมือสั่นเดี๋ยวจะลองจะลองเอากระโชคขึ้นแล้วก็จะลองยางเบิเงแ๋ยวมันิมันทิแตกหนีมันทิศยางหนี้ยี่เนาะมันทิศยางเง เว้นกำลังขึ้นอันนี้ก็มีนี่โอ้เริ่มเย็นละเย็นเย็นแห้งแล้วเย็นเย็นเย็นไแล้วเว่มี่คือบมีต,ต้นไม้จักต้นแลพี่นอ้องมีแต่ทุ่งหยา Now, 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 now. Now, now. Okay, เฮงหนาวเฮงหนาวเฮงหนาวเฮงโอเคจงไหนกันเจอกันใหม่พี่น้องหนาวหนาวหนาวว่ายนนี้ละกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องร้องกูสู่กว่ถอยเรื่อยๆอุ้ยหนาวเฮงหนาวเฮงบายบาย